อันนี้เราจะตำกระเทียมสิบกลีบรากผักชีห้ารากนะคะ แล้วก็พริกไทย ครึ่งช้อนโต๊ะปนกันก่อนนะ คือสามสหายนะคะ ตำให้ละเอียดเข้ากันเลยเนาะ อันนี้เราจะผัดไส้ ปอเปี๊ยะนะคะ เริ่มจากน้ำมัน สองถึงสาม ช้อนโต๊ะเนาะ ก็ตามด้วย สามสหายตะกี้ที่เราตำไว้นะคะ ผัดจนหอมเลยนะคะ ผัดจนหอมแล้วเราจะใส่หมูสับไป สองร้อยกรัม อ้าว พอรากผักชีพริกไทยกระเทียมหอมแล้วเราจะใส่หมูสับไปเลยนะคะ สองร้อยกรัม ผัดให้หมูเกือบสุกค่ะ อันนี้หมูเกือบสุกหมดแล้วนะคะ เราจะปรุงรสด้วย ซีอิ๊วขาวนะคะ สามช้อนโต๊ะนะ น้ำมันหอย สามช้อนโต๊ะเหมือนกัน น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ ผัดเข้าไปค่ะให้เข้ากัน แล้วเราจะตามด้วย แครอทนะคะ สองร้อยกรัม พอแครอทเริ่มสลดนะคะ เราจะใส่กะหล่ำปีไปเลย สองร้อยกรัมเหมือนกัน ผัดให้เข้ากันก่อน กันแบบนี้นะคะ เราจะใส่อันนี้เลย ถั่วงอกนะคะ สองร้อย สองร้อยกรัม วุ้นเส้น สองร้อยห้าสิบกรัม ผัดให้เข้ากัน เดี๋ยวเราจะเอาแผ่นเกี๊ยวมาห่อกันนะจ๊ะ ผัดให้เข้ากันเลยนะ โหยหอมกินกับข้าวได้เลยนะเนี่ย ไส้ปอเปี๊ยะที่ดีนะคะ ต้องผัดให้แห้งไม่มีน้ำนะ ผัดให้เขาแห้งเวลาเราไปห่อแป้งมันจะได้ห่อง่ายๆค่ะ ทีนี้ เราใช้แป้งโรตีสายไหมนะ เวลาเราลอก เราจะลอก เอาทางเรียบนะคะ เอาทางเรียบเอาไว้ข้างล่าง แบบนี้นะคะ เอาทางขรุขระไว้ข้างในนะ แล้วเราจะตีไข่ไก่หนึ่งฟองค่ะ ตีแบบนี้ เพื่อเอามาทาเวลาเราห่อนะ มันจะได้ติดกันดีแล้วเวลาไปทอดอะมันไม่แตก แป้งโรตีที่ดีนะคะ ถ้าจะให้ให้ดีอ่ะต้องเอาแบบใหม่ๆบางๆนะคะ มันจะได้แบบว่าห่อง่ายนะคะ ไส้ใส่พอสมควร ถ้าใส่มาก มันก็จะจะทะลักแตกห่อยากนะจ๊ะ วิธีการห่อก็แบบนี้เนาะ เก็บไส้เข้ามาก่อน เก็บไส้เข้ามาก่อนแบบนี้ เก็บข้าง เก็บข้างนะคะ เก็บข้างเข้ามาเลย แล้วทีนี้เราจะทาไข่เลยนะคะ ทาไข่ไปเลย มันจะได้แนบสวยๆเนาะ ห่อให้มันแน่นๆนะคะ เนี่ย ก็ทำไปจนหมดนะคะ แล้ววิธีเก็บนะคะ ก็วางบนผ้าขาวบางนะ แล้วก็ผ้าขาวบางปิดเขาอีกทีนึงนะ เวลาเราจับไปทอดเนี่ย เขาจะได้ไม่ติดถาด แป้งมันจะได้ไม่แตกนะจ๊ะ ทอดไฟกลางนะคะ